คุณผู้ชมมาตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะพูดถึงเรื่องของก๊าซหุงต้มแพงตอนนี้หลายคนเนี่ยหันไปใช้ถ่านกันนะคะไปใช้เตาถ่านกันก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายเขาผลิตกันไม่ทันเลยค่ะแต่พอไม่ทันไรคุณผู้ชมต้องบอกว่าราคาถ่านดำๆแบบนี้
อืม
ขึ้นราคาอีกแล้วปัญหาจากฝนตกผลิตไม่ทันหน้าฝนแบบนี้เป็นอุปสรรคสำคัญนะคะของการผลิตถ่านหุงต้มในช่วงนี้เลยคุณลุงสมศักดิ์ผู้มีอาชีพเผาถ่านขายที่กำแพงเพชรบอกว่าฝนตกทำให้ระยะเวลาการเผาถ่านต้องยืดออกไปอีก
อ๋อ ครับ
ปกติใช้แค่3วันก็สามารถเผาเสร็จแล้วแต่นี่ต้องยืดไปเป็น4วันซึ่งบางรอบถ่านก็ยังสุกไม่ทั่วทำให้ชื้นก็ยังขายไม่ได้ประกอบกับช่วงนี้น้ำมันแพงมากขึ้นเดิมเนี่ยคุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่าเคยเติมน้ำมัน100บาทเติม100บาทนี่เต็มถังเลยนะคะรถมอเตอร์ไซค์แต่ตอนนี้เติม100บาทวิ่งไปตะเวนหาไม้ที่ล้มมาทำถ่านแค่แป๊บเดียว
อืม ครับ หมดแล้ว
ดังนั้น หมดละ คุณลุงก็เลยบอกว่าต้นทุนมันสูงขึ้นขอขึ้นค่าแรงหน่อยละกัน
ครับ
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจากเดิมนะที่เขาขายถ่านเนี่ยถุงละ15บาทขึ้นมา3บาทเป็นถุงละ18บาทถ้าขายเป็นกระสอบจากเดิมคือราคาอยู่ที่230บาทตอนนี้ขอขึ้นกระสอบละ250บาทโอ้โหนี่ดูเหมือนว่าราคาน้ำมันนี่ไปกระทบถึงถ่านแล้วนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้แก๊สขึ้นถ่านขึ้นไหม
ขึ้นครับ
เราส่งเขาเท่าไหร่ปกติ
ส่งเมื่อก่อนหน้าแรงส่ง15
ตอนนี้ล่ะ
ขอขึ้นที่3 บาท
ทำไมต้องขึ้น
ก็ของมันแพง
<laughs>
น้ำมันมันแพงครับ
อ๋อเหรอ
ไปเติมเมื่อก่อนนี้เติม100นึงก็โอ้โหเต็มถังเดี๋ยวนี้100ได้หน่อยนึงอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อต้องวิ่งไปหาไม้
ต้องวิ่งไปหาไม้อีกอ่ะ
ในป่านะอ๋อก็เลยขอขึ้น
ขอขึ้น
น้ำมันไปหาไม้ก็เยอะนะแล้วก็ตากไม่แห้งอีกนะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีอะไรไหมที่ยังไม่ขึ้นตอนนี้ เหนื่อยเหลือเกิน พูดเรื่องของราคาสินค้านะ
มีนะ
นี่พาไปที่สงขลาครับร้านขายขนมเบื้องขนมโตเกียวขนมถังแตกร้านหนมเบื้องในตำนานหนมโตเกียวหนมถังแตกในชื่อร้านเขาขายสวนกระแสยุคของแพงเลยครับเพราะว่าร้านนี้คุณผู้ชมครับแห่กันไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ
ขายขนมเบื้องและขนมโตเกียวชิ้นละ1 บาทเท่านั้นนะฮะ
โอ้โห
นี่ไงไม่ขึ้นราคาเจอแล้ว
ที่นี่ไม่ขึ้น
อืม
คุณจิรนันท์เจ้าของร้านบอกว่าขายมาเป็นรุ่นที่3แล้วนะครับขายมาเนี่ยเกือบ40
ค่ะ
ปีแล้วครับยังคงขายราคานี้เพราะก็ยังอยู่ได้
อืม
จึงไม่ปรับราคาครับทำให้ลูกค้าซื้อได้ทุกวันซื้อแล้วซื้ออีกส่วนสูตรที่ใช้แหมสูตรดั้งเดิมไม่มีลดแม้วัตถุดิบจะแพงแค่ไหนแต่ลูกค้านี่แน่นร้านแม่
อืม
ขิงร้านอื่นเปล่าเนี่ย
โอ้ขายดี
ค่ะ
ขิงร้านอื่นเปล่าเนี่ย
เนาะ นั่นน่ะสิขาย
เออ
ขายดีแต่ก็ชื่นชมนะฮะชื่นชมนะทำเต็มที่แล้วก็เนี่ยผลตอบแทนดีคนก็อุดหนุนต่อเนื่องคนสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้คุณผู้ชมครับร้านนี้จะตระเวนขายไปตามตลาดต่างๆในตัวเมืองสงขลา
ดีแล้วก็ราคาดีด้วย
คนที่อยู่ในเมืองสงขลานี่น่าจะรู้จักกันดีนะ
ค่ะ
น่าจะตระเวนไปขายหลายที่อย่างเช่นวันศุกร์จะขายที่ตลาดนัดที่หน้าอำเภอเมืองสงขลาฮะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ขายอยู่ที่ตลาดรถไฟส่วนวันอังคารวันพุธขายอยู่ที่สี่แยกวัดดอนรักอ้าวขายอยู่สงขลา
ค่ะ
ฝากไปชิมหน่อย เพราะว่าคงไปไม่ไหว
น่าทาน ค่ะไกล
ชิ้นละบาทนะ
จากกรุงเทพ
ชิ้นละบาท
น่าลองเหมือนกันนะ
เออ